อยากให้ทุกท่านลองเดากันดูเล่นๆนะคะว่างานชิ้นนี้เป็นงานของวัตถุมงคลประเภทไหนค่ะลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าโครงลายเส้นเป็นกรอบเบาๆวาดดอกพิกุลกำหนดจุดต่างๆแล้วฉลุลายค่ะแต่ว่าถ้ายังนึกไม่ออกเราค่อยๆดูช่างท่านนี้ทำกันก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเลยว่าเขาใช้เจ้าตัวใบเลื่อยฉลุเนี่ยเข้าไปยังไงเริ่มแรกเริ่มจากการเจาะเป็นรูเล็กๆนะคะแล้วก็ใช้ใบเลื่อยรูเล็กๆนี่แหละค่ะเสียบทะลุเข้าไปแล้วขันให้แน่นค่ะหลังจากนั้นค่อยๆบรรจงการฉลุลายในแต่ละช่อแต่ละดอกและช่องไฟซึ่งงานฉลุถือเป็นอีกหนึ่งงานเข็นเขี้ยวมากๆสำหรับช่างแผ่นทองก็เล็กเปอร์เซ็นต์ทองสูงก็ยิ่งมีความนิ่มการจับหรือการเลื่อยให้ได้ตามช่องไฟเล็กๆแบบนี้ต้องอาศัยทั้งแรงในการกดหนักในการเลื่อยทิ้งมากเกินไปแผ่นทองอาจจะทะลุฉีกขาดกันไปเลยก็ได้ค่ะยิ่งทางร้านของเราใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงด้วยแล้วก็จะมีความนิ่มอ่อนตัวมากกว่าทองที่เปอร์เซ็นต์ต่ำมันก็ต้องยิ่งเพิ่มความยากของงานฉลุให้มีมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะทำยังไงได้คะก็ออกแบบสวยๆแบบนี้มาให้ช่างทำแล้วค่ะดันชอบแบบนี้ที่เหลือก็ยกเป็นให้หน้าที่ของช่างแล้วกันนะคะแหม่เห็นแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะเล่นทำเอาช่างของเราเหนื่อยไปตามๆกันเลยค่ะกว่าจะฉลุช่องไฟในแต่ละช่องได้ออกมาสวยงามแบบนี้แล้วอย่างนี้นะคะกินเวลาไปทั้งวันเลยค่ะแล้วไม่ได้ทำแค่ชิ้นเดียวด้วยนะคะงานชิ้นนี้ถือว่าหินมากๆใช้เวลามากกว่าสองวันค่ะ ฉลุเสร็จหนึ่งช่องไฟหนึ่งใบหนึ่งกลีบของดอกเนี่ยนะคะต้องเอาใบเลื่อยออกมาเริ่มเซตใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ถ้าคนไม่ใจเย็นอย่างซอเนี่ยนะคะให้ทำตั้งแต่แรกซอคิดว่าแผ่นทองคงขาดกันไปแล้วตั้งแต่แรกเลยค่ะแต่จะว่าไปมาถึงจุดนี้แล้วหลายๆท่านลองเดากันได้หรือยังคะว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของวัตถุมงคลประเภทไหนถ้ายังตอบไม่ได้ซอจะพาไปชมกันค่ะ ที่ยากแบบนี้เป็นกรอบตะกรุดฉลุลายค่ะเอ๊ะแต่แปลกจังเลยว่าไอ้สีแดงๆที่อยู่ข้างในนั้นคืออะไรบอกก่อนเลยนะคะว่าปกติแล้วงานฉลุลายเนี่ยการจะใส่ปลอกตะกรุดเนี่ยจะใส่ให้มันลึกลงไปคลุมตัวหลอดตะกรุดที่มีความยาวระดับหนึ่งสำหรับลูกค้าท่านนี้เรสมาว่าอยากให้เห็นหลอดตะกรุดยาวๆเอาให้สุดขอบของหลอดเลยนั้นจึงต้องเสริมด้วยตัวฟองน้ำที่เขาใช้เอาไว้สำหรับ อัดกันน้ำของตะกรุดโดยเฉพาะค่ะจากฉลุนะคะด้านข้างตรงปลอกแล้วปล้องตรงกลางต้องการห้อยพระเสริมอีกหนึ่งองค์ร้านจึงแนะนำให้ทำเป็นแบบทึบเพื่อรองรับน้ำหนักหรือป้องกันการฉีกขาดได้ดีขึ้นค่ะต้องกลัวนะคะสำหรับงานฉลุแล้วเบิ้ลทองนะคะตรงระหว่างห่วงนะคะให้มันดูหนาขึ้นอีกชั้นหนึ่งค่ะรองรับน้ำหนักตัวพระหรือว่าแรงกระชากได้ดีขึ้นนะคะสำหรับงานนี้ก็ไม่ง่ายเลยค่ะจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะแต่เพิ่มความยากของงานฉลุเข้ามาทำเอาเสียเวลา ไปประมาณ สอง วันได้เลยค่ะสำหรับใครที่มีไอเดียว่าอยากจะใช้งานตะกรุดสวยๆแบบนี้ ประดับไปด้วยการฝังเพชรเสริมไปด้วย จะลงสีลงยาเพิ่มเติมให้ดูมีความโดดเด่นมากขึ้นค่ะสามารถออกแบบได้ตามความต้องการของคุณเลยค่ะว่าไปเจ้าฟองน้ำสีแดงนี้ก็ทำให้ตัวดอกนี้โดดเด่นขึ้นมาเหมือนกันนะคะเนี่ยสนใจสั่งทำปักหมุดมาหาเราที่ปทุมธานีหลังตลาดไทยกับห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงเป็นหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูง